ช่วงอาทิตย์นี้มรดกโลกที่บ้านรู้สึกจะมาแรงค่ะ เพราะว่า ได้ส่งไปให้พี่ดาที่จันทบุรี ก็โพสต์ภาพลงอะค่ะ ก็มีคนติดต่อเข้ามาเยอะ เพื่อ อยากได้ไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอสวยๆแบบที่พี่ดาได้ไปอะค่ะ ทางสวนก็จะมีไว้ส่วนใหญ่จะเป็นฟอร์มกอ เพราะว่าไม่ชอบตัดเป็นใบ 2-3 ใบอะค่ะ นี่ก็เป็นฟอร์มกอ ตัวนี้จะเป็นมรดกโลก สามสีค่ะ โดยพื้นใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ แล้วก็ บนพื้นที่เป็นสีขาวเนี่ยจะมีสีเขียวมิ้นท์น่ะแทรกอยู่ แล้วก็หลักๆจะมีสีขาว สีเขียวมิ้นท์แล้วก็สีเขียวเข้มค่ะนี่เขาจะแปลกกว่าตัวอื่นๆค่ะ อย่างต้นนี้ก็เป็นมรดกโลกอีกเบอร์หนึ่งค่ะ เป็นฟอร์มก้านใหญ่ๆยาวๆเนี่ยค่ะนี่ก็ พื้นใบของเขาจะเป็นสีเขียวเข้มมากค่ะ แล้วก็มีจุดสีขาวบนพื้นใบเหมือนมรดกโลกตัวอื่นๆนะคะ แต่ว่า จะมองคล้ายๆมีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าใช่หยาดเพชรไหมก็คือมรดกโลกค่ะ เพราะว่าพี่แกมองว่าใบใหญ่ๆ แล้วก็ใบเป็นพื้นใบสีเขียว แล้วก็มีจุดขาวๆ แกเลยบอกว่ามันใช่หยาดเพชรไหม แต่เป็นมรดกโลกอีกเบอร์หนึ่ง ซึ่งตัวนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากแอดมินอะตอมค่ะ หามาให้ค่ะนี่แอดมินอะตอมก็เพิ่งได้ค่ะ อยากได้ตัวไหน ก็บอกว่าแอดมินหาให้ได้ไหม แบ่งให้ได้ไหม แอดมินก็จัดให้ค่ะเนี่ยค่ะ จะมี <laughs> รอยฉลุก็คือโดนแมลงหรือว่าโดนหนอนกินนะคะ ก็ตัดทิ้งไปหลายใบ เพราะว่าโดนกินแบ่งทั้งกอเลย ที่แรกเลยกอใหญ่สวยมากค่ะ ตัวนี้ก็มีอยู่กอเดียวค่ะ ทางสวนก็ใส่กระถางดินเผาค่ะ เพื่อให้เขาแตกหน่อแตกกอได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ส่วนต้นนี้จะเป็นมรดกโลกรุ่นแรกๆที่ทางสวนได้สัมผัส ได้มาครอบครองโดยการตัด ผู้ขายเขาตัดเป็นใบสองใบอะค่ะ ส่วนต้นนี้เราจะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆ ใส่กระถางชวนชมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนหากระถางมาเปลี่ยนเป็นกระถางดินเผาใบใหญ่ๆเหมือนนะมรดกโลกสามสีกับมรดกโลกก้านยาวก้านใหญ่เบอร์นี้ค่ะ จะใส่กระถางใหญ่ๆ เพราะว่าเขาแน่นแล้วอะค่ะ แน่นแน่นเลยค่ะ ก็ อาทิตย์นี้เป็นที่ฮือฮากับมรดกโลกฟอร์มกอค่ะ ทางสวนจะเลี้ยงแบบเป็นฟอร์มกอเอาไว้เยอะค่ะ นี่อย่างต้นนี้ก็เป็นอีกฟอร์มหนึ่งที่เป็นฟอร์มกอ เป็นใบแหลมเนี่ยค่ะ ใบแหลมๆใบหนาๆอ้วนๆเนี่ยค่ะนี่ใบจะใหญ่มากค่ะนี่ มรดกโลกนี่ถ้าเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเนี่ย โดยพื้นฐานของเขาน่ะสวยอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าตัดใบน้อยๆน้อยใบอะค่ะ ความสวยก็จะไม่เด่นชัดสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเนี่ยจะสวยนะคะ นี่ก็เป็นอีกเบอร์นึงค่ะ นี่ก็เป็น ใบกลมแข็งๆใหญ่ๆค่ะก็เป็นอีกฟอร์มหนึ่งเป็นอีกเบอร์หนึ่งค่ะซึ่งเป็นเบอร์อะไรนี่ก็ไม่รู้แต่ว่าความแตกต่างของเขาอะต่างจาก ต้นอื่นๆที่มีก็คือ เนี่ยค่ะใบเขาจะแข็งๆเนี่ยค่ะใบใหญ่ๆเนี่ยค่ะนี่สวยมากส่วนใบนี้ใบใหม่มานี่จะเป็น เหมือนใบรูปหัวใจอะค่ะ สวยมาก เป็นใบแข็งๆใบใหญ่ๆ ใบพื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวไม่เข้มค่ะเป็นสีเขียวออก เหมือนแกมเหลืองจะว่าขาดสารอาหารก็ไม่ใช่เพราะว่าถึงใบใหม่ที่เกิดมาก็จะเป็นสีนี้สีเขียวไม่เข้มค่ะเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นอีกเบอร์หนึ่งค่ะซึ่งเป็นเบอร์สุดฮิตเนี่ยค่ะก็คือใบกลมเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นฟอร์มกอรอเปลี่ยนกระถางค่ะเนี่ย ก็อยู่ในนี้ก็มีไม่ต่ำกว่า2กอ3กอค่ะที่เขาแตกขึ้นมาค่ะนี่มีกอใหญ่ๆอยู่2กอ แล้วก็กอเล็กอีกกอนึงค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สวย มรดกโลกนี่ฟอร์มกอยังไงก็ใครเห็นก็ต้อง ทึ่งในความสวยทึ่งในความใบใหญ่ของเขาอะค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะใหญ่กว่าฝ่ามืออีกค่ะเนี่ยค่ะ นี่ก็ชอบค่ะความชอบ นู่นไกลๆนู้นก็ฟอร์มกอค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่ในกระถางใหญ่ เป็นมรดกโลกฟอร์มกอใบกลมค่ะ นะคะ ก็ ข้างๆกันก็เป็นอีก ในแต่ละเบอร์ค่ะกำลังสร้างฟอร์มกอค่ะเพิ่งเปลี่ยนวัสดุปลูกค่ะ อันนู้นก็ใหญ่ ฟอร์มใหญ่นู่นอยู่ริมนู้นค่ะ นี่ค่ะ นั่น เป็นโพบ้านเบิก3กระถางเรียงกันนั่นนะคะ เป็นโพบ้านเบิกซึ่งแตกหน่อยากมากค่ะเนี่ยค่ะนี่ก็ได้มาจากแอดมินอะตอมค่ะ โพบ้านเบิกนี่เขาจะเป็นใบแหลมเล็ก แล้วก็ปลายใบเขาเนี่ยจะ เรียวสะบัดหน่อยนึงอะค่ะแหลมแหลมสะบัดค่ะนี่ เขาเป็นโพนำเงินกลายอะค่ะเนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นทางสายเดี่ยวหรือโพเลื้อยจากฝั่งลาวอะค่ะเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นฟอร์มกอค่ะ ก็จะหากระถางดินเผามาใส่ค่ะ โพเลื้อยจากฝั่งลาวนี่ เอกลักษณ์ของเขาก็คือก้านยาวเฟื้อยนี่แหละค่ะ นักผสมนัก พัฒนาสายพันธุ์นี่เขาบอกว่าจะเกสรแรงมากเกสรเยอะค่ะเนี่ยค่ะเขาก็เอามาใช้ในการพัฒนาสายพันธุ์หรือว่าพัฒนาพันธุ์เอาไปเป็นตัวใช้เกสรนะคะ อย่างต้นนี้ก็จะเป็นมรดกโลก ลูกผสมอะค่ะ ซึ่ง ครั้งแรกได้มาก็นึกว่าใช่เป็นโพนำเงิน แต่ว่า ผู้รู้ บอกว่าไม่ใช่ค่ะ เป็นมรดกโลกลูกผสมอะค่ะเนี่ยค่ะ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ กำลังสร้างฟอร์ม อันนี้ก็จะเป็นมรดกโลก ใบเล็กแหลมค่ะนี่ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่หาค่อนข้างยากเหมือนกันค่ะ เป็นอีกเบอร์หนึ่งค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกเบอร์หนึ่งค่ะ ก็คือจะเบอร์ไหนไม่รู้เราถามว่าเบอร์ไหนล่ะ มันจะมี ในเมืองไทยนี่เท่ากับเท่าที่รู้เนี่ยคือ สอบถามจากผู้รู้เขาบอกว่าในเมืองไทยมีมากกว่า20 เบอร์ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะมากกว่านั้น เพราะว่านักพัฒนาสายพันธุ์เขาก็ทำไปเรื่อยๆอะค่ะนี่ค่ะ นี่อีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ก็สวยค่ะนี่เป็นทรงคอมแพคหน่อยค่ะนี่ก็พยายามกำลัง ทำสร้างฟอร์มอะค่ะ บางเบอร์ก็หายากมากที่ได้มาก็ได้ด้วยความยาก อย่างต้นนี้จะเป็นมรดกโลกใบเล็กใบแคบ ใบแหลมแต่ไม่ยาว เป็นเบอร์ที่ขาว เป็นเบอร์ที่ขาวโบ้ค่ะเนี่ยค่ะ โตช้าช้ำน้ำได้ง่ายค่ะ เบอร์นี้ก็เปลี่ยนเป็นใส่กระถางดินเผาค่ะเนี่ยค่ะ ก็หวังสร้างฟอร์มเขาล่ะค่ะ ซึ่ง สาเหตุที่ทำ มีเยอะหรือเลี้ยงไว้เยอะนี่ก็เพราะความชอบตั้งแต่ไหนแต่ไรมาค่ะ ตั้งแต่สะสมเลี้ยงเองตอนแต่ก่อนนี้ไม่คิดจะแบ่งขายค่ะ ตอนหลังๆมาเรามีเยอะมากขึ้น แล้วก็แบ่งพี่ๆที่เห็นที่ชอบไปบ้างค่ะเนี่ยค่ะ อย่างนี้ก็เป็นอีกเบอร์หนึ่ง ก็พยายามจะ สร้างฟอร์มเขาอะค่ะเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกผสมอะค่ะ อย่างต้นนี้จะเป็น ทางสายเดี่ยวก้างปลาลูกผสมอะค่ะนี่ใบเขาจะเหมือนเกือบจะเป็นใบกลมอะค่ะ เป็นใบรูปหัวใจอะค่ะนี่ ก็แต่ลายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ชอบสำหรับ กลุ่มไม้ที่เป็น ลำต้นเลื้อยใต้ดินชอบค่ะ นี่ทางนี้ก็ อย่างนี้ก็สวยค่ะ นี่ได้มาก็ราคาค่อนข้างแรงค่ะ เป็นใบกลมค่ะ ทรงคอมแพคค่ะสวย นี้ก็จะเป็นมรดกโลกใบ แคบใบแหลมยาวค่ะก็เป็นฟอร์มกอค่ะ ก็จะสวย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 ทั้งนั้นค่ะลงว่าเป็นฟอร์มกอแล้วเป็นมรดกโลกที่เราชอบค่ะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็น ทางสายเดี่ยวสามสีค่ะ อันนี้ได้มาจากอาจารย์พิสันค่ะนี่ อาจารย์พิสันแบ่งให้ เพราะว่าอาจารย์พิสัน ทำการผสมพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ